สวัสดีครับผมณฟิล์มเมียหน่ายนะครับ วันนี้ก็มีรอกมารีวิวนะครับตัวนี้เป็นรอกสปินนิ่งนะฮะ ตัวนี้จัดโปรนะครับจัดโปรราคาถูกมากๆนะครับผม ราคาถูกมากนะฮะ ตัวนี้เป็นรอกสปินนิ่ง ของค่าย Mpoma นะครับ นะครับ ตัวนี้จะมีเบอร์ 4,000 นะครับ มีเบอร์ 4,000 แล้วก็เบอร์ 5,000 แล้วก็เบอร์ 6,000 นะครับนะครับ ตัวนี้วัสดุดีนะฮะ วัสดุดีมากนะครับแขนตรงนี้เป็นโลหะนะฮะ เป็นโลหะแบบแกนเสียบนะครับทั้งชุดนะฮะ knob นี้เป็นยาง EVA นะฮะ body เป็นพลาสติกแข็งนะครับ spool เป็นอลูมิเนียมนะฮะเป็น spool แบบเฉียงนะครับตัวนี้ ส่งเหยื่อได้ไกลนะฮะ นะครับผมตัวนี้มากับ ลูกปืนนะฮะลูกปืน5+1 bearing นะฮะ มีการตีกลับนะครับ ทั้ง3เบอร์เลยฮะเบอร์ 4,000 เบอร์ 5,000 แล้วก็เบอร์ 6,000 นะฮะ ครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะฮะว่ามีอะไรบ้างนะฮะ ครับตัวนี้เป็นเบอร์ 4,000 นะฮะ เบอร์ 4,000 ตัวนี้ก็ ลูกปืน5+1 เหมือนกันนะครับ ลูกปืน5+1 คลิกเสียงก็เสียงดังดีมากนะครับ กำลังเบรกนี่เหลือๆนะฮะเดี๋ยวเรามาดูข้างในก่อนนะฮะ เป็นระบบ คลิกเสียงแบบสปริงนะฮะ แกนก็ใหญ่พอสมควรนะครับ เหมาะสำหรับเล่นหน้าดินนะครับ ตกปลาหน้าดินนะครับ เดี๋ยวจะลองปิดเบรกดูนะครับ อันนี้เบอร์ 4,000 นะครับ อันนี้เกือบสุดนะฮะ <laughs> หมุนไม่ไปนะครับ ไม่ไปนะฮะ โอ้กำลังเบรกเหลือๆนะครับ กำลังเบรกเหลือๆนะฮะ ดูความลื่นนะครับ ความลื่นของรอกนะครับ ความลื่นนะครับ ตัวนี้ลื่นแบบลื่นมากนะครับลื่นมาก นะครับ เป็นการตีกลับนะครับ นะฮะนิ่งนะครับนิ่งมากนะครับ ครับผมนะครับตัวนี้เป็นเบอร์ 4000 นะครับผม เป็นของค่าย Mpoma นะฮะ นะครับ มีสเปคข้างกล่องนะฮะ เบอร์ 4000 นี่จะเป็นรอบ 5.2 นะครับ ตัวนี้ก็เบอร์ 4000 ก็ใส่ P ใส่สาย N นะฮะ ถ้าสาย N 20 ปอนด์นี้ได้ประมาณโอ้เกือบ200 เมตรนะครับ spool ลึกมากนะฮะ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเบอร์ 5,000 นะฮะ ตัวนี้ใส่สายได้เยอะมากนะครับ30 ปอนด์นี่มี200 เมตรแน่นอนนะฮะ30 ปอนด์นะฮะประมาณ200 เมตรชัวร์ๆนะครับ นี่ก็เป็นสเปคข้างกล่องนะฮะ เบอร์ 5,000 จะเป็นอัตราทดรอบ 5.1 นะครับผม ตัวนี้เรื่องเบรกไม่ต้องห่วงครับ สายหน้าดินนะครับไม่ต้องห่วงเลยครับ เหลือๆเลยฮะ นี่เป็นเบอร์ 6,000 นะฮะลูกปืน 6+1 เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ใส่30 ปอนด์นี้200 เมตรกว่าชัวร์ๆนะฮะ spool แบบโอ้โหอลังการสุดๆนะฮะ ดูขนาดเทียบกับฝ่ามือนะครับโอ้โห อย่างใหญ่เลยครับ เหมาะสำหรับคัน10 ฟุตนะครับหน้าดินนะครับ คลิกเสียงนี้โอ้โห กังวานนะครับสเปคข้างกล่อง สเปคข้างกล่องก็จะประมาณนี้นะฮะ รอบ 5.1 เหมือนกันนะครับ นะฮะ ตัวนี้ราคาเมื่อก่อนตกอยู่ตัวละ890 บาทนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ผมจะ จัดโปรนะฮะเหลือตัวละ550 บาททุกเบอร์เลยครับ ตัวละ550 บาททุกเบอร์นะฮะ มีค่าจัดส่ง80 บาทนะครับ เก็บปลายทางก็เหมือนกันนะฮะ จะปลายทางหรือจะโอนก่อนก็550บวกค่าส่ง80 บาทนะครับ นะท่านใดสนใจก็ ทักเฟซ มาเลยนะฮะฟิล์มเมียหน่ายนะครับหรือว่าโทร 0835666749 นะฮะ ทั้งโทรทั้งไลน์นะครับ 0835666749 นะครับ ครับตัวนี้ก็ เหมาะสำหรับงานหน้าดินทั้งทะเลแล้วก็น้ำจืดนะฮะถ้าเกิดงานทะเลก็ แนะนำให้ใช้แล้วก็ล้างบ่อยๆนะฮะเพราะว่าวัสดุตัวนี้มันจะไม่กันน้ำเค็มนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นน้ำจืดนี่ใช้ไปเลยครับ ทนถึกแน่นอนครับทนกว่ายี่ห้ออื่นๆนะฮะ ยี่ห้ออื่นในราคานี้คือแบบว่าสเปคนี้คนละอย่างกันเลยนะฮะ ตัวนี้แขนนี่ก็จะเป็นโลหะนะฮะ เป็นอลูมิเนียม spool อลูมิเนียมนะครับ ระบบเฟืองดีนะครับนิ่งนะครับผม เบรกดีครับผม นะครับ ถ้าเกิดนะสนใจก็สั่งซื้อได้เลยนะครับ หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะฮะ ครับ อย่างที่บอกนะฮะราคาปกติตัวละ890 บาทนะครับ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นเหลือตัวละ550 บาททุกเบอร์นะครับ มีค่าจัดส่ง EMS 80 บาทนะครับ ทั้งโอนก่อนแล้วก็เก็บปลายทางนะครับผม นะครับ โอเคครับ ขอบคุณนะที่ สละเวลารับชมคลิปบ้านๆนี้นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รอก Mpoma นะฮะ เบอร์ 4000 5000 และเบอร์ 6000 นะครับผมสั่งซื้อได้เลยนะครับ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ ในใต้คลิปนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ